ผมบิงลงห้องวีเอามือขึ้นสูงๆหน่อยอย่าไปบิงอย่าเอามือบิงลงต่ำมากเพราะว่า มันจะโดนเอ้ยมันจะลงไปห้องวีนะครับผมเนาะ อ่าตอนนี้เหมือนเดิมแล้วครับผมช่วยกันดูหน่อยว่ากระตุกหรือเปล่า เนี่ยเล่นมาผมไม่ค่อยมีสมาธินะเห็นเห็นตาผมว่าผมมองไปฝั่งนี้คือคือผมจะดูว่ามันกระตุกไหม ระแวงเขาเรียกว่าระแวง ดูภาพนะว่ามีค้างมีอะไรไหมช่วยกันดู โอ้บิงแมนเอ้ยไม่ใช่บิงแมน กระตุกป้ากระตุกป้ากระตุกป้าตอนเนี้ย กระตุกป้า แหลกๆนิดนึงบอกได้นะ ตอนนี้มีกระตุกไหมช่วยกันบอกหน่อยช่วยกัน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  ไม่กระตุกเลยครับ เนี่ยตอนนี้ตอนโดนไล่เนี่ย ไม่ครับโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากผมอ่านเม้นทันอยู่ มันจะตีดักทุกไม้เลยไม่ได้ มีกระตุกว่าตอนนี้มีกระตุกไหม ผมใช้สักไม้หนึ่งอ่ะจะมีคนว่าป่าวะ เนี่ยไม่ใช้ไม้ไง ไม่กระตุกเลยครับโอเคนี่ไงกักไม้ไงกักไม้ไงเป็นไงล่ะแตกดิ มีหลุดฮุกด้วย นี่แหละครับผม วันหมดแล้วอ่ะ <laughs> นี่ไงกักไม้ไงกักไม้ไง เก็บไว้ให้ใครเล่นไม่รู้สามสี่ไม้นะเก็บไว้ให้ใครเล่นไม่รู้เห็นไหมน้องๆ กักไม้ไม่ดีแต่ก็ยังกัก กักไว้ทำไมไม่รู้ผมอะถ้าถ้าไม่กักผมว่าผมเล่นได้อยู่นะ ผมกักไว้เกินไหมอะ ให้เพื่อนเล่นไงเพื่อนเราชอบเปย์ เขาเรียกว่าผมใส่กักไม้ว่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามีผมในแบบไม้จะหมดว่ะไม่มีกักครั้งมีแต่ผมล้มอ่ะมีแค่นั้นแหละ หายแหลกแล้วนะ รอเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนยังไว้ใจไม่ได้เท่าไหร่ ไม้เหลือเต็มนะไม้เหลือเต็มนะกักไม้นะผมกักไม้นะ stream ลื่นปูดปาร์ตว่ะ ถ้าลื่นปูดปาร์ตก็ดีอย่างนั้นแหละเดี๋ยวรอดูตอนเที่ยงอีกทีนึง ตอนนี้คือเปิดพัดลมอ่ะคอมผมอาจจะร้อนๆหน่อยถ้ามันมี lag ก็น่าจะเพราะคอมอ่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูไปก่อน น้องๆอย่าไปกักไม้แบบผมเยอะนะเออ ผมมากักเกิน คือผมประหยัดไม้เพราะว่าเพื่อนเราชอบใช้ไงผมเลยประหยัดไม้ให้เพื่อนใช้เผื่อเพื่อนเราจะถ่วงเวลาได้ ลื่นมากครับโอเคโอเคขอบคุณมากที่ช่วยเช็คนะครับผมขอบคุณมากเลย เอาพัดลมจ่อหน้าคอมเลยจะดีเหรอ อย่าไปกักไม้แบบผมมากนะครับผมกักไม้ก็ร่วงนะเออใช้บ้างเมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้ไม้แมทเทพบ้านเล็ก แล้วก็ไม้ตรงใกล้ๆแถวเนี้ยแล้วก็ไม้ตรงรถเคนไม่ได้ใช้เลย รอบนี้ผมจะโอ้ไม้ตรงนี้ไปแล้วว่ะ เห็นว่าเพื่อนเราใช้กันเนี่ยไม้บ้านเล็กก็ไปละ เนี่ยถ้าถ้าผมใช้ไม้บ้านเล็กไปก็ไม่มีคนช่วยแล้วก็ไอ้นี่ก็น่าจะแตกก่อนแล้วผมเชื่อว่าอย่างนั้นดูดิไม้บ้านเล็กไป ไม่รู้ไม้ตรงไหนไปบ้างเนี่ย ใส่กักไม้จนล้มอ่ะน้องๆเคยเห็นหรือเปล่าล่ะ กักจนล้มอ่ะ เอาน้ำแข็งมาใส่คอมผมว่ามันจะช็อตอะเด็ ผมไปดูไม้แมทเทพก่อนว่าไอ้นี่ยัง ไม้แมทเทพยังไม่ไป ไม้ไปหมดเลยที่ผมใช้ที่ผมไม่ได้ใช้เมื่อกี้ ไม้บ้านเล็กไม่มีเพื่อน คอมระเบิดนะครับนะ เฮ้ยไม่ระเบิดขนาดนั้นหรอก ต้องแยกกันเปิดสองประตูเลยประตูมันอยู่ใกล้กันนะครับผม แตก ใครมาทำลายโทเทมวะ โอ้ย ใครมาทำลายโทเทมไฟมัน ใครทำลายโทเทม ผม เปไม้อะผมบอกเลยว่าผมเปไม้ บล็อกหลังบล็อกหลัง สวย เฮ้ยใครบอกผมแตกจานแตกแตกอะไรเนี่ยออกออกนอกเกมแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คนอื่นรอดปะวะผมไม่รู้แหละผมมีบอร์ดรู้ไทม์ เออน่าจะออกกันได้สวย ผมบอกเลยว่าผมใช้ไม้หลังเกมว่ะถ้ามันเหลือผมจะใช้ให้หมดเลย <laughs> จุกดิววิ่งหน้าตั้งว่ะ โอเค จี จี ครับผมกูดเกมใครกดดักวะเนี่ย มีเอาโมลิเอ้ยไม่ใช่เอาโมลิเอาอะไรมาไม่รู้
Hello, goodbye and hello 君に会って今君とさよなら。 Hello, goodbye and hello そして君のいないこの世界に Hello。